ที่เรากำลังเดินผ่านใช่ไหมคะทางซ้ายมือ อันนี้ทำไมเรารู้สึกเหมือนมันคือผักเสี้ยนบ้านเราจังเลยนะ ทุกคนว่าใช่ไหม ถ้าใช่คอมเมนต์มาเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในตลาดนะคะ ในตลาดก็จะขายพวกของที่ระลึกนะคะทุกคนเหมือนตลาดท่องเที่ยวค่ะทุกคน
มันจะ feel
มีขายของที่ระลึก gift shop ต่างๆ เราจะพาไปเดินข้างในวิลเลจนะคะทุกคน อันนี้จะ feel เหมือน village market village เชิงนี้ค่ะทุกคน เราไปเดินดูกันเลยค่ะ ในตลาดนี้นะคะ คนจะเยอะมากช่วงวันหยุดนะคะทุกคน จะเป็นตลาดเชิงท่องเที่ยวนะคะ แล้วกำลังเดินไปทุกคนก็อาจ